สวัสดีครับ ในฐานะ ahgases นะครับ ข่าวพี่แจ็คสันหวังนะครับ ที่มากินข้าวผัดอเมริกันแล้วก็ซุปข้าวโพดนะครับ โด่งดังมาก วันนี้มีโอกาสมาพักที่กรุงเทพนะครับเลย ถือโอกาสนะครับ มาลองกินตามพี่แจ็คนะครับ ที่ foodland นะครับว่ามากินตรงสาขาพัฒน์พงศ์ครับ เพราะว่าวันนี้ไปพักตรงแถวๆสีลมนะครับไอบิสสีลมตรงข้ามกับโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนครับ ก็ ราคาถูกมากต้องบอกก่อนเริ่มจากราคาก่อนซุปข้าวโพดนะครับข้าวผัดอเมริกันแล้วก็ น้ำเปล่าน้ำแข็งนะครับ109 บาทเองอะ คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ โดยส่วนตัวบอยเป็นคนกินเผ็ดนะครับเป็นคนสไตล์ไทยๆอะเนาะ ก็ ข้าวผัดอเมริกันเนี่ยบอยกินแล้วบอยก็เฉยๆครับผมปกติอร่อย แต่ว่าไม่ได้แบบว้าวนะ แต่ว่าพี่แจ็คอะคนที่ตามก็จะรู้ว่าแบบนางเป็นคนไม่กินเผ็ดนะก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมนางถึงชอบกินนะครับข้าวผัดอเมริกันเนี่ยจริงๆก็มี ข้าวผัดที่ผัดกับซอสน่าจะเป็นซอสมะเขือเทศนะใส่ ข้าวโพด ใส่ถั่วเขียวนะครับ แล้วก็ใส่เป็นไม่ใช่ถั่วเขียวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส่ถั่วสีเขียวๆอ่ะแล้วก็เม็ด ลูกเกดนะครับผัดหอมๆครับบางๆไม่ได้แบบเข้มข้นอะไรมากรสชาติแบบ หวานๆเบาๆปกติอะครับมีไส้กรอกหนึ่งดุ้นนะครับมีไก่ทอดเล็กๆมีไข่ดาวมีแฮมนะฮะแล้วก็มีมะเขือเทศฝาน เนาะ ก็ทานได้ครับผมทานได้ปกติไม่ได้แบบ ว้าวหรือว่าไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะครับแต่ว่าที่เด็ดที่สุดก็คือเรื่องของซุปข้าวโพดนะครับผมซุปข้าวโพดอร่อยมากยิ่งทานกับ ขนมปังเหมือน อบกรอบๆเบาๆอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีเนยโอ้ยเข้ากันดีมากเลยที่สุดอร่อยครับเพราะซุปข้าวโพดคืออร่อยมากเลยนะครับก็ จริงๆอย่างข้าวผัดอเมริกันเนี่ยมันมีต้นกำเนิดจากความที่ไม่ตั้งใจนะคือเหมือนว่าเริ่มมาจากสนามบินดอนเมืองเขาเหมือนทำ ไข่ดาวทำไก่ทอดเนี่ยเอาไว้รอ นักท่องเที่ยวเมื่อนานมาแล้วนะครับเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเนี่ย จากที่หนึ่งแล้วปรากฏว่าเหมือน flight มัน cancel เลยหรือว่าเลื่อนเลยเนี่ยครับทำให้แบบ แม่ครัวที่นั่นนะครับก็คือเป็นคุณหญิงเลยนะก็เหมือนแบบเป็นเหมือนเป็นผู้จัดการร้านอาหารภัตตาคารที่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยต้องหาวิธีการจัดการกับพวกนี้ก็ได้เหมือนทำข้าวผัด มาแล้วก็มากินกับของพวกนี้พวกไข่ดาวพวกแฮมทอดพวกไก่ทอดไส้กรอกทอดอะไรเงี้ยแล้วมีคนเห็นมีฝรั่งนี่เห็นแล้วก็อยากกินก็เลยแบบสั่งตามอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่านี่ชื่ออะไรนางก็เลยบอกว่าข้าวผัดอเมริกันไม่แน่ใจว่าอเมริกันนี่คือหมายถึงว่า flight บินที่ cancel หรือว่า ตัวฝรั่งคนนั้นที่มาถามนะครับเป็นคนอเมริกันอะไรเงี้ย จริงๆข้าวผัดตอนแรกอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะแต่ก็ดัดแปลงกันมาเรื่อยๆจนได้ลงตัวที่แบบนี้นะก็ถือว่าอร่อยดีนะครับผม ก็เหมือนแบบมาเติมเต็มใจเพราะว่าแบบมากินตามศิลปินที่เราชอบนะครับนี่คือ stage สร้างอารยธรรมนะครับ <laughs> ก็ขนาดบอกกินไม่หมดก็คือเกลี้ยงนะครับยังไงใครเป็น ahgases ก็มาตามพี่แจ็คได้นะครับ
แล้วก็ฝากช่องบอยจีนันทนินด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ